ลำเนาะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล เดี๋ยวไปดูไอ้บักเลลำค่ะ ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลาลา
ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มาบันดล
อาบน้ำแล้วบอก แต่งตัวสวยเป็นพิเศษด้วย คิดอะไร
มือประนมนอละแม่นโยบาย บูชานอเจ้าองค์ปู่
ปาริจิต
นอละแม่นทรงโย
จ้า โอ้ ปึกเนาะ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะ น้องเลน่ารักค่ะ เดี๋ยวจะไปบริการก่อนปะ เดี๋ยวจะบริการกอดถึงบ้าน เมาไข่กบ เมาไข่กบ หมกไข่กบมาให้ตาถากินเด้อคุณอาทิตย์
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิต ให้บุตรหนุนนำ ลูกหลานสายศีลสายธรรม
ขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
รวยศีลรวยธรรม รวยน้ำใจให้มีสุข
เลี้ยงมันไว้อย่างนั้นแหละ พ่อแม่เขาก็เลิกกันค่ะ พ่อแม่เขาเลิกกันค่ะ ตอนนี้ก็ไอ้ตัวเล็กนะคะ พ่อแม่ก็เลิกกันค่ะ ยายก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิด มีอะไรก็ให้มันกิน ไม่มีก็ไม่ต้องกิน จบ ง่ายๆ ค่ะ จะมาเถียงกินไม่ได้ มีไว้แต่สิ่งดี ยวก
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ยวก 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 ยวก
จากที่นะคะไปกำจัดม็อบนะคะ ม็อบกกอกนะคะ
ชิโลชิดี
เขาไปส่งให้
ขอกุศลนอละแม่นซอย
ลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละ ปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ยวกยวก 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 ยวกยวก
ท่านเอ๋ย ออกสิลำเนาะละแม่นลงไหว สุขใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านละแม่นล้นเอ่ง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อ ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
คนเป็นกำพร้ากำพร้อยนะ ยายก็เลี้ยงเอา เพราะพ่อแม่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ สงสารหลานค่ะ ถ้าเราไม่เลี้ยงไม่รู้ว่าจะไปอยู่กับใครเนาะ ก็เลี้ยงไปงั้นน่ะ เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆ พุ้นแล้วก็มาบัก เดี๋ยวก็มาอีก แล้วคนนี้บุญรอดเนี่ย คนที่คลานไม่ได้เนี่ย ยายก็กลุ้มใจ ไหนจะกลุ้มใจเอฟซีเว้าใส่ ไหนจะกลุ้มใจครอบครัว หลายเรื่องค่ะ ยายยังสู้ค่ะ ไหนจะกลุ้มใจเรื่องลุงพลนะคะ เอา มันบ่ติดเหลืองบ่ โอ้ย เสร็จไปแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เต็มตีนยังพอติ้งค่ะ
ติดไปแล้วเหรอ
บ่
รำเสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วยคุณเสือ
ต่อด้วยคุณเสือพาไป
นะคะ เสือพาไปนะคะ ชุดที่สามนะคะ สงสัยวันนี้ย่าชิคงรำไม่ทันนะคะ เพราะว่า
รำไม่ทันก็พรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้นะ
เพราะว่าเราอยู่บ้านกกอกไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้รำ
ยายรองบอกว่าพรุ่งนี้นะคะ ย่าชิ
ตอนนี้มันค่ำแล้วก็สอง
อีกชุดหนึ่ง
สองชุดแล้วบอก สองชุด แล้วพรุ่งนี้ก็มารำใหม่นี่ เราอยู่นี่ เออ ใจเย็นๆ น้องแดง
ดูก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะน้องเบนสวัสดีค่ะพี่ซันนะคะ
อะไรโจ้ อะไรครับโจ้ มองอะไรครับ
ยุงทำไมมันกัดยายจังเลยวะ
พี่เสือต่อ
ยายลอง นะ เจ้าบ่ได้ยวกยวกบ่ บ่ ข้อยยวกแล้วมื้อเช้านี่ สิไปยวกดุหลายเขาจะโจมตีนั่นน่ะ
ไม่เหลือง ไม่เหลือง ไม่เหลือง
เลี้ยงไปเถอะหลาน เด็กสักวันก็โตก็ได้บุญค่ะยาย จ้า ยายเลี้ยงเขา ยายก็ไม่ได้หวังว่าจะให้เขามาเลี้ยงยายหรอก ยายก็เลี้ยงไปอย่างนั้นแหละ กลัวยายจะไปขายถ่านก่อนค่ะ นะคะ แม็กซิม
ตัวมันใหญ่นะ
นะคะ อ้าว ไหนไหน เสือพาไป เสือพาไปหรือใครคะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ต้อยมีรำด้วยนะคะวันนี้
ยายเก่งเสมอค่ะ จ้า ขอบคุณนะคะ คุณนิกา คุณพรนิกา บอก พันนิกาหรืออะไร อ่านบ่ถูกเนาะ น้องๆ คนสวยสวัสดีค่ะ ไปไหน ไปไหน
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่า
ไปไหน
ไม่ใช่ เห็นบอตอไม่เจอทั้งวัน บอกนางสารไปตากแดดหาแฟนไม่ได้เลย หน้าดำคล้ำเครียดเลย
บ่ 200 ท่านค่ะ 200 ค่ะ ที่รับชมตอนนี้นะคะ 1,000 ไลค์ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปให้ยายกินกับ
เอาไปซื้อไป ไปซื้อไปคนละ
ไปเยี่ยม เดี๋ยวไปเยี่ยม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงค่ะ เอฟซี แป๊บนึง
ให้บ่าวตอยนะไปเลยตอนนี้
ติดโฆษณาอยู่ ขอบคุณนะคะคุณเศรษฐี
น้องๆ คนสวยมาแล้วจ้า แฟนน้องฟ้าใส
เหรอ เห็นอยู่ในไลน์บอกว่าไง ว่าวันนี้ไม่เห็น 30 กันยาไม่ใช่เหรอ หรือว่าค่อยเบิ่งผิด
อีหยัง ฮะ ว่าหยังคะ
คือเรือเรียนทุกศูนย์ได้
สวัสดีค่ะพี่ยาว คุณจะเหลืออะไรประมาณนี้
รอดูนะคะ ว่าใครจะเป็นอรชรอ้อนแอ้นกว่ากันนะคะ อันได้จ้ะ
อะไรเอวอ่อนอะไรละเจ้า อุ้ย ไปปิดมาอีก
ตีคอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่แฟนเจ้ารักค่อยเนาะ
เอ๊ะ เดี๋ยวจะไปอยู่ข้างหน้า เอฟซี เดี๋ยวแอดจะไปยืนข้างหน้า
โอ้โห นั่นใครตีกลองคะ คือใครอะ
ตีกลองปุ๊บแสง
คือใคร คือใคร
สุดยอดเลย
โอ้โห คุณต้อยบ่ คุณต้อยกกอกฉันบ่ โอ้ มาดู มาดูง่อนหลัง พัดบ่ฮู้จักว่าบ่าวต้อยสันติ เอ้ย มาเป็นจังสั้น ขอขอบคุณนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังยายจำลองไล่หมากไม้ก็ได้
ใช่ นี่มันเปิด
ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณเอฟซีทุกนิ้วโป้นะคะ ทุกนิ้วโป้ค่ะ ทุกนิ้วโป้ที่กดให้ยายนะ โป้ทองคำนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย thank you มาริกูด